วิธีสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน Grab นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราปัดไปหาแอปพลิเคชัน Grab ที่เราทำการดาวน์โหลดและลงทะเบียนเอาไว้นะครับ
อาลีสินค้าและบริการ
ปึ๊บ
เซเว่นคราฟเจและคราฟ
หา อ่า เมื่อเจอ Grab แล้วใช้ได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือใช้ หนึ่ง นิ้วเคาะ สาม ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม
สั่งอาหารปุ่ม
เขาก็จะมีขึ้นคำว่าสั่งอาหารขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ หนึ่ง นิ้วเคาะ สอง ครั้งเข้าไป อันนี้คือสำหรับผู้ที่ชำนาญแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ชำนาญ อ่ะ ไปที่ Grab เหมือนเดิม
เจคราฟ
แล้วใช้ หนึ่ง นิ้วเคาะ สอง ครั้งเข้าไปที่ Grab เลย
คราฟปุ่ม
อ่า หลังจากนั้นนะครับ
ปุ่ม
ค้นหา
search ที่สองไม่ให้เลือกปุ่มอุปกรณ์นำแสง
ตรงเนี้ยนะครับ ตรง ตรง search ตรงเนี้ยนะครับ หนึ่งนิ้วเคาะ สอง ครั้งเข้าไป
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขก๋วยเตี๋ยวเลือกอยู่หมวดตัวอักษรไม่ให้เลือกปุ่มช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขก๋วยเตี๋ยวเลือกก๋วยเตี๋ยววอแหวน
อ่า สมมุติว่าผมจะเลือกเป็น อาหาร อ่า ผมเลือกก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับ
ป้อนตามคำบอก
แล้วก็
ค้นหา
ค้นหาไป
ค้นหาเปิดหน้าสแกนปุ่มลูกก๋วยเตี๋ยวเรือสวนในบ้านภูบอลยี่สิบเจ็ดลูกชิ้นปลาบรรทัดทองที่หนึ่งจสร้อยคูบอลมาลูกชิ้นปลาบรรทัดทอง
ปึ๊บ มาละก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเจอละ อ่าเอา
ก๋วยเตี๋ยวเรือสวนในบ้านคูบอลยี่สิบเจ็ดสี่จุดแปด
อ่า ผมเลือกเจ้านี้แล้วกัน อ่ะเลือกเข้าไปนะครับ
เปิดหน้าสแกนฟู้ดบาร์ฮีโร่ปุ่มปุ่มก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
มังสวิรัติ มังสวิรัติก๋วยปุ่มก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าไปปุ๊บ เราก็เคาะเข้าไปหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งไปอีกเหมือนเดิม
ข้อเสนอวัน ข้อเสนอวันสำหรับคุณก๋วยเตี๋ยวเรือสำหรับคุณไปได้ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูหมูสด
อ่ะ สมมติว่าผมเลือกก๋วยเตี๋ยวเรือหมูแล้วกัน ปึ๊บ
icon system close ปุ่มเส้น
เอาเลือกเส้นนะครับ
เลือกหนึ่ง
เขาก็จะไม่ให้มาเลือกเส้นนะครับ
ปุ่ม icon system close ปุ่มอาจเป็นไปได้ปิด
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้าเป็นส้มตำเขาจะมีรส เอ่อ เผ็ดหรือไม่เผ็ด ใส่ปูไม่ใส่ปู
ปุ่มอาจเส้น
แต่นี้เรามาเลือกเส้นนะครับ
เลือกหนึ่ง เส้นเล็ก
อ่า ผมเลือกเส้นเล็ก อ่ะหนึ่ง
เลือกอยู่เส้นเล็กเส้นหมี่
ปัดขวาไปปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
off เส้นบะหมี่ off เส้นใหญ่ off วุ้นเส้น
อ่า ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
off ปริมาณ
ปริมาณ
เลือกหนึ่งธรรมดา
เอาธรรมดาผมธรรมดาแล้วกันนะครับ
เลือกอยู่ธรรมดาพิเศษ
มีพิเศษ
off หมูหัวเลือกอย่างน้อยหนึ่งหัวข้อ
อ่าทีนี้ปัดขวาไป
หมูสด
เราจะเอาหมูสดไหม
off off
อ่า
ตับ
มีเอาตับไหม
off หมูเปื่อย off
หมูเปื่อยอ่ะผมเลือกหมูเปื่อยแล้วกันนะ
หมูเปื่อย เลือกอยู่หมูเปื่อยตับ off ลูก off
นะครับ ปัดขวาไป
ลูกชิ้น
เฮ้ย เอาเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นดีกว่าอ่า
เลือกอยู่ลูกชิ้น off ตับ off เส้น off
ไม่เอาละ หมูเปื่อย
off
เอาลูกชิ้นดีกว่า
off เส้นใหญ่ off วุ้นเส้น off ปริใช้สำธรรมดาใช้สำเร็จธรรมดาพิเศษบวก
ปัดขวาไปนะครับ
off หมูหัวใช้สำเร็จหมูสด off หมูปัดออนตับ off อยู่ลูกชิ้น
อ่า ผมเลือกลูกชิ้นอยู่
ออนทุกอย่าง
ตรวจสอบ
off อย่า off วิธีดำเนินการกรณีติดต่อฉันเพื่อหาสิ่งหมายเหตุถึงรัไม่จำเป็นต้อง
ทุกอย่างก็ได้นะครับ อ่า
ระบุรายละเอียดคำขอขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของรันช่องป้อนข้อความ
ถ้าสมมุติว่า สมมติว่าเราต้องการอะไรพิเศษแบบไม่ใส่ผักไม่อะไร แล้วก็ใส่รายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ
ปุ่มอาจหนึ่งปุ่มอาจประหยัดหกบาทเพิ่มไปยังตะกร้าห้าสิบสามปุ่ม
เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ อ่า แต่ทีนี้เราก็ปัดไปหาคำว่า
เพิ่มไปยังตะกร้าเพิ่มไปยังตะกร้าห้าสิบสามปุ่ม
เพิ่มไปยังตะกร้านะครับ ตัวนี้ ห้าสิบสาม บาทละ
เพิ่มไปยังตะกร้า
อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรยี่สิบเจ็ดนาทีขึ้นไป
หลังจากที่เราใส่อาหารเมนูอาหารเข้าไปเรียบร้อยต่อไปเป็นการสั่งซื้อนะครับ
ปุ่ม
ให้แตะมุมขวาล่างของหน้าจอนะครับ
ปุ่ม
มันจะบอกว่าปุ่ม
ปุ่มปุ่มคำสั่งซื้อกลุ่ม
เห็นไหมครับ
ปุ่มปุ่มปุ่ม
มีสองปุ่มละ
ปุ่ม
สั่งซื้ออ่า
ปุ่มปุ่ม ปุ่ม คำสั่งซื้อกลุ่ม
มันมีคำว่าสั่งซื้อกลุ่ม ปัดขวาไปอีกจะเป็นปุ่ม
ปุ่ม
ปัดขวาไปอีกจะเป็นปุ่มอีกเอาปุ่มสุดท้ายนะครับหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งไป
ปุ่ม ปุ่ม ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู หมูสดหมู ก๋วยเตี๋ยวเรือสวนในบ้านภูวันยี่สิบเจ็ด
อ่าทีนี้ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมา
สรุปคำสั่งซื้อ
สรุปคำสั่งซื้อขึ้นมานะครับหนึ่งนิ้วปัดขวาไป
เพิ่มรายการก๋วยเตี๋ยวเรือหมู หนึ่ง ปุ่ม
ถ้าต้องการเพิ่มก็
ไม่มีการแก้ไข ปุ่ม
เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เพิ่ม
เพิ่มอีกเก้าปุ่มอาจเป็น เพิ่มอีก เก้าสิบเจ็ด บาทเพื่อรับส่วนลดค่าจัดส่งสิบ
อ่ามันก็จะมีค่าส่วนลดอะไรของเขา
บาท ปุ่มอาจเป็นไปแคบหมู
อ่ามีแคบหมูก็หลอกขายอีกนะครับ
สิบห้า ปุ่ม ข้าวสิบห้าปุ่มผักบุ้ง
ก็ไปเรื่อยๆนะครับ
สิบสองยี่สิบปุ่มลูกชิ้นหมูลวก
เราจะเพิ่มจะอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับ
สามสิบห้าปุ่ม อาจเป็นไปได้เพิ่ม
ทีนี้
สั่งซื้อ ปุ่ม
เราไม่สนใจส่วนนี้ละนะครับ ก็คือใช้หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ หรือใช้อันนี้ผมใช้วิธีสี่นิ้วนะครับ แตะขอบล่างนะครับ หรือหนึ่งนิ้วแตะมุมขวาล่าง
สั่งซื้อ ปุ่ม
จะมีคำว่าสั่งซื้อขึ้นมา ลองใช้หนึ่งนิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
เก้าสิบสาม บาท
เป็น เก้าสิบสาม บาทนะครับ ก็คือค่าจัดส่ง สี่สิบ บาทนั่นเอง หนึ่งนิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
ชัยโยคุณประหยัดเงินไป หก บาท ลุก แปดสิบเจ็ด บาท
ปัดซ้ายมา
รวมทั้งหมด ไม่ให้เลือกปุ่มอาจใช้ส่วนลด
ปัดซ้ายมา
หรือใส่รหัสโปรโม โปรโมชั่น
ปัดซ้ายมา
ศูนย์ บาทจุดดูทั้งรายละเอียดสั่งล่วงหน้าฟรีส่งแบบประหยัด
ปัดซ้ายมาเรื่อยๆ
สิบสี่ มาตรฐานยี่สิบหก
ปัดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ
จัดส่งทันส่งไว ระยะห่าง ตัวเลือกการ ซอยสาม แก้ไข บ้านเอื้ออาบ้าน
ปัดซ้ายมา
รับที่รัก จัดส่ง โปรดขอเมื่อจำจัดส่ง โปรดปุ่มช้อนดูรายละเอียด
ปัดซ้ายมานะครับ
ร่วมกัน ปุ่มสวิตช์ หัวข้อย่อยหนึ่งบาทเงินตัวเลือกเพิ่มอีก
เรื่อยๆนะครับปัดซ้ายมา
ยี่สิบ ค่าคำสิบค่าจัดห้าสิบ
ผมจะอธิบายให้ฟัง
รวมค่าอาหาร
รวมค่าอาหาร
ห้าสิบสาม บาท
ห้าสิบสาม บาทนะครับหนึ่งขวาหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ค่าจัดส่ง สิบสี่
ค่าจัดส่ง สิบสี่ บาทนะครับ มันต้องเป็นทั้งหมด หกสิบเจ็ด บาทถูกไหม
ค่าจัดส่ง สิบสี่
อ่า
ค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็ก
ปัดขวามา ค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็ก
ยี่สิบ
ยี่สิบ นี่แหละครับ มันถ้าหากว่าเราสั่งซื้อในราคาที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ บาท หรือ แปดสิบ บาทเนี่ย มันจะบวกนะครับ มันจะบวกค่าสั่งซื้อที่มีขนาดเล็กเข้ามา นี่คือ Grab นะครับ
เพิ่มอีก เก้าสิบเจ็ด บาทเพื่อรับส่วนลดค่าตัวเลือกเพื่อสิ่งแวดล้อม
อ่า ปัดขวามา ตัวเลือกเพื่อสิ่งแวดล้อมอันนี้หลอกนะครับ
เงินบริจาคโครงการเพื่อโลกสีหัวค่อยย่อยหนึ่งบาท
บริจาคโครงการโลกสีเขียวเนี่ย
ปุ่มสวิตช์ปิด
ไม่มีจริงนะครับ ผมปิดไว้เลย
ร่วมกันปุ่มสวิตช์ปิด
อ่า ถ้าใครใครเปิดอยู่นะครับ
เปิด หัวปุ่มสวิตช์เปิด ปิด
ให้ปิดไว้นะครับ
ร่วมกันสมัครใจบริจาคเพื่อดูรายละเอียดและเงื่อนไข
เพราะว่า
ปุ่ม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ
ช้อนส้อมเครื่อง ปุ่มสวิตช์โปรดขอเมื่อจำจัดส่ง
อ่าปัดขวามา
รับที่ร้าน
ปัดขวามาเรื่อยๆนะครับมี
บ้าน รับจัดส่ง
จัดส่งกับ
รับที่ร้านจัดส่ง
รับที่ร้าน เราก็เลือกจัดส่งนะครับ
รับที่ร้าน
ปัดขวาไป
บ้าน บ้านเอื้ออาทรแก้ไขซอยสามฝั่งขวามือซึ่งเป็นวันเวแรก
อ่าที่อยู่ใครไม่ใครยังไม่มี
ตัวเลือกการจัดส่ง
ที่อยู่ก็เพิ่มที่อยู่จัดส่งไปนะครับ
ซอย ตัวเลือกการจัดส่ง ระยะห่างจากคุณหนึ่งส่งไวหัวจัดส่งทันใจ
ปัดขวาไปนะครับ
ยี่สิบ มาตรฐานสิบสี่ส่งแบบประหยัดฟรีสั่งล่วงหน้ารายละเอียดการชำระเงิน
ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับมาตรฐานประหยัดฟรีล่วงหน้า
ดูทั้งหมดปุ่ม
รายละเอียดการชำระเงินตรงนี้นะครับ
ศูนย์บาทดูทั้งหมด ปุ่ม
ให้เราไปเลือกนะครับและ
รายละเอียดดูทั้งหมด ปุ่ม
เข้าไปที่ดูทั้งหมดนะครับหนึ่งนิ้วปัด
จัดส่ง
อ่าหนึ่งนิ้วเคาะสอง ครั้งเข้าไป
Icon System Arrow Left ปุ่มอาจเป็น Payment ไม่ Touch เพลิดเพลินกับการชำระ
จากนั้นนะครับ ปัดขวามา
Off
ปัดขวามา
วิธีการชำระเงินที่ผูกปัดซ้ายเพื่อตั้งเป็น Craft Pay On ไม่มีการ
วิธีการชำระเงิน
ทำงาน
GrabPay Wallet ไม่มี
เงินสด
เงินสด
ไม่มีการทำงาน
ถ้าเจอคำว่าเงินสดนะครับ
Off ไม่มีการทำงานเงินสด
ปัดเจอคำว่าเงินสดปุ๊บ
ไม่มีการทำงาน
หนึ่งนิ้วปัดขวาเลยมาทีนึงจะไปเจอคำว่า off นะครับ
Off ไม่มีการทำงาน
หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งไปปุ๊บ
Off ค่ะ
เพื่อที่จะ on นะครับ
จัดส่ง
แล้วลองดูใหม่
รับที่ร้าน
นะครับหนึ่งนิ้วปัดขวามา
บ้าน บ้าน
ดูตำแหน่งใหม่อีกทีนึง
ซับตัวระยะส่งจะส่ง ยี่สิบหก มาตรฐาน สิบสี่ ส่ง ฟรี สั่งล่วง รายละเอียด ดูทั้งหมด ปุ่ม งูยูแกนนาวเพียวายดู รายละเอียดการชำระเงิน
รายละเอียดการชำระเงิน
ดูทั้งหมด ปุ่ม งูยูแกนนาวเพียวาย คิว อาร์ Code Switch ปุ่ม
อ่า
Off
อ๋อ
แนะนำ on เงินสด โปรโมชั่น
อ่าตอนนี้คือเราออนเงินสดไว้อยู่นะครับ
เงินสด on เงินสด โปรโมชั่น
อ่าตรงนี้ปัดขวามาโปรโมชั่น
ใช้ส่วนลดหรือใส่รหัสโปรโมชั่น
โปรโมชั่นอย่างที่บอกนะครับว่าเราสินค้าเราไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเราใช้โปรโมชั่นไม่ได้ถ้าหากว่าเกินหน้านี้เราเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเราก็ค่อยมาดูโปรโมชั่นนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวาไป
ไม่ให้เลือกรวมทั้งหมด แปดสิบเจ็ด บาท
แปดสิบเจ็ดบาท
ชัยโยคุณ เก้าสิบสาม สั่งซื้อ ปุ่ม
ถ้าผมกดสั่งซื้อเท่ากับพบว่าตอนนี้ผมจ่ายเงินเก้าสิบสามบาทในกับราคาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะครับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามราคาเก้าสิบสามบาทนะครับ
สั่งซื้อเก้าสิบสาม บาท สั่งซื้อเก้าสิบสาม บาท สั่งซื้อปุ่ม
ถ้าผมกดสั่งซื้อตรงนี้ใครจะสั่งซื้อก็แตะหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งตรงคำว่าสั่งซื้อได้เลยก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสั่งอาหารจาก
สั่งซื้อปุ่ม
Grab นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับ